สวัสดีค่ะขวัญนะคะก็เดี๋ยวเช้านี้นะคะมีข้อมูลมาเรียนแจ้งเพิ่มเติมนะคะสำหรับท่านที่ ข้อความเข้ามาบอกอุ๊ยทำยังไงดีนะคะจองหนังสือเมื่อวานไม่ทันนะคะก็ จริงๆแล้วมีเป็นแบบหลายร้อยท่านเลยนะคะแล้วก็มาทั้งส่วนตัวกรัดไปทั้งแบบในแฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจะเรียนแจ้งแบบนี้ด้วยนะคะว่า สมมุติว่า มีความประสงค์ว่าอยากจะอ่านอย่างเงี้ยค่ะครูอาจทำเป็น e-book ด้วยนะคะ e-book เนี่ยคือสามารถดาวน์โหลดเป็น PDF นะคะแล้วคุณก็เซฟลงคอมพิวเตอร์แล้วคุณก็สามารถอ่านในคอมได้หรือคุณสามารถปริ้นอ่านเองได้เลยแม้มันจะแบบอาจจะไม่ได้สวยเข้าเล่มเหมือนหนังสือที่เราส่งไปให้เป็นเล่มๆแต่ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลบัญชีภาษีได้เหมือนกันเลยนะคะและรวมถึงเนี่ยตอนนี้นะคะ9โมงและนิดๆแล้วน้องๆทีมงานน่าจะเข้าออฟฟิศกันแล้วนะคะครูอาจจะให้เขาทำเป็นแบบ flip ก็คือเดี๋ยวอีกประมาณสัก9โมง 9:45 เดี๋ยวให้เวลาน้องๆเขาสักครึ่งชั่วโมงนะคะในการเอาหนังสือเนี่ยไปทำในเว็บนะคะเว็บ flip เหมือนเป็นนิตยสารออนไลน์เลยพอคลิกเข้าไปปุ๊บก็เอานิ้วเนี่ยปาดปุ๊บเหมือนเปิดหนังสือเลยค่ะซูมได้ zoom in zoom out ได้มันเป็นหนังสือออนไลน์เป็นอีบุ๊กดังนั้นเนี่ย โอเคอีบุ๊กนะคะจะมี2รูปแบบ เป็น PDF นะคะแล้วก็เป็น flip ที่เป็นเล่มเลยนะคะเป็นเวอร์ชั่นตัวใหม่ล่าสุดดังนั้นเนี่ยท่านที่อาจจะจองไม่ทันจริงๆนะคะเดี๋ยวเรารอเป็นอีบุ๊กให้ทุกท่านได้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้นั่นเองนะคะคาดว่าไม่เกิน 10 โมงนะคะ 10 โมงเนี่ยตอนนี้ 9:15 ใช่ไหมคะ ไม่เกิน 10 โมงเดี๋ยวให้เวลาน้องๆทีมงานก่อนแป๊บหนึ่งนะคะในการเอาข้อมูลขึ้นไปไว้ในเว็บไซต์นะคะดาวน์โหลดได้ทั้ง PDF และเป็นแบบ flip ที่เป็นหนังสือออนไลน์นั่นเองสามารถทำได้เหมือนกันนะคะส่วนท่านไหนนะคะที่จะมารับหนังสือนะคะ ส่วนท่านไหนที่จะมารับหนังสือเป็นเล่มนะคะที่สำนักงานบัญชีถ้าสมมติเป็นวันนี้นะคะวันศุกร์เนี่ยสามารถรับได้ที่สาขากรุงธนนะคะสามารถรับได้นะคะสาขากรุงธนก็อยู่ติดกับ BTS กรุงธนบุรีเลยนะคะถ้าเกิดท่านไหนมาใกล้ๆ BTS กรุงธนบุรีเนี่ยนะคะในฝั่งขาออกนะขาออกต่างจากกรุงเทพนะคะคุณจะเห็นตึก2คูหาใหญ่ๆนะคะแล้วก็ทำป้ายครอบตึกเอาไว้เป็นบัญชีอย่างง่ายนะคะอยู่ใกล้ๆริมถนนเลยนะคะสามารถที่จะเห็นได้ง่ายนั่นเองนะคะส่วนสาขาอื่นนนทบุรีนะคะภูเก็ตสงขลาหาดใหญ่นะคะสามารถรับหนังสือได้วันจันทร์เห็นไหมคะดังนั้นวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยววันนี้ 10 โมงนะคะเล่มนี้จะขึ้นไปอยู่ในออนไลน์สามารถดาวน์โหลดเป็นอีบุ๊กได้และสามารถอ่านเป็นแบบ flip นิตยสารออนไลน์ได้ เราพยายามให้ทุกท่านเข้าถึงข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนรอบจะมีการพิมพ์ครั้งต่อไปหรือไม่นะคะ เดี๋ยวกลับปรึกษากับทีมงานสักนิดนึงนะคะ ว่าจะทำยังไงดีที่จะพิมพ์เพิ่มขึ้นอีกสัก 4-5 พันเล่มนะคะ เพื่อที่จะส่งให้ทันภายในปีนี้ ทุกคนจะได้วางแผนภาษีให้ทันภายในปีนี้ การวางแผนภาษีคือการทำทุกอย่างให้จบภายใน31ธันวานี่คือเรื่องที่ดีที่สุดสัมมนาของขวัญก็เลยต้องรีบจัดก่อนปลายปีนั่นเองนะคะ จะได้ผู้เรียนพอเรียนปุ๊บจะได้รีบไปแก้ไข เดี๋ยววันนี้มาสั้นๆเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปซื้อขนมไปฝากคุณยาย กินข้าวกับยายที่บ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ